วิธีการสร้าง 10 ล้านพนักงานคนเดียวนะคะ วิธีการที่ติน่าตั้งแต่เริ่มเลยเนาะแต่ตอนที่ติน่าเริ่มทำออนไลน์ จนสามารถที่จะสร้างเงินล้านแรกให้ตัวเอง จนกลายมาเป็น 10 ล้าน 30 ล้าน 60 ล้านได้ยังไงนะคะ ซึ่งตอนเริ่มเนี่ยเอาจริงๆ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีพนักงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ เราก็สามารถที่จะเริ่มทำเองได้เนาะแต่จริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีพนักงานหรือมีผู้ช่วยเงี้ยก็จะค่อนข้างที่จะง่ายกว่าจริงๆนะง่ายขึ้นจริงๆนะคะ แต่แน่นอนถ้าสมมติว่าเราเพิ่งเริ่มเนี่ยเรายังไม่มีไอ้นี่ใช่ไหมยังไม่มีลูกน้องไม่มีพนักงานยังไม่มีเงินจ้างเนี่ยเราจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เราจะจ้างตอนที่อะไรตอนที่เราทำทุกอย่างไม่ไหวอะอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำแล้วรู้สึกว่ามันกินเวลาเรามากเลย เวลาของเราสามารถที่ไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์กว่านี้เราก็สามารถที่จะทวีคูณรายได้ได้มากกว่านี้ให้จ้าง ยกตัวอย่างนะคะ อย่างแรกเลยคนแรกที่น่าจ้างคือขายคือแอดมินนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคืออย่างนี้ถ้าสมมติน่านั่งตอบแชทใช่ป่ะสมมติว่าตอบแชทคนหนึ่งเนี่ยได้1,500แล้วตอนขายเครื่องแปลภาษาเท่าไหร่วะ2,000 กว่าบาท1,800 1,900ประมาณนี้สมมติว่าตีเป็นตัวเลขง่ายๆ1,500ว่าสมมติว่านั่งตอบคนหนึ่ง1,500เงี้ยแต่ถ้าตีน่าเอาเวลานั่งตอบแชทลูกค้า สมมติว่าบางทีตอบ 30 นาทีเงี้ยเพราะว่าต้องรอเขาตอบแล้วก็ส่งกันไปส่งกันมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไอ้30 นาทีนั้นเนี่ยตีน่าสามารถที่จะไปทำคลิปได้2คลิปไอ้2คลิปนั้นสามารถที่จะเพิ่มลูกค้าได้คลิปละ10 คน อันไหนมีค่ามากกว่ากันทำคลิปทำคอนเทนต์มีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำคอนเทนต์เป็นไอ้นี่งานที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าตีน่าก็จะไปโฟกัสตรงนั้นแล้วก็ทำไมเราก็จ้างแอดมินนะคะรวมถึงไอ้นี่ด้วยเนาะเราจ้างคนที่ ทำสิ่งที่เราไม่ชอบทำอ่ะเพราะว่าตีน่าไม่ชอบเป็นแอดมินแล้วจริงตีน่าไม่ใช่สาย customer service ตีน่าเรียนภาษาอังกฤษนะเรียนเก่งมาตั้งแต่ตอนแบบตอนเด็กๆแล้วอะชอบเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายคนแนะนำนะแบบเฮ้ยตีน่าเก่งภาษาอังกฤษคนที่จะเป็นแอร์เป็นแอร์โฮสเตสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วตีน่าก็แบบเฮ้ย แต่แอร์มันเป็นงานบริการไม่ใช่หรอกจะต้องไปเสิร์ฟต้องไปค่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายคุณลูกค้าอะไรเงี้ยทำไม่ได้ เราไม่ใช่แนวนั้นคือเห็นตีน่าว่าแบบตีน่าก็พูดอย่างเงี้ยว้าเว้ยอะไรเงี้ยจะไปแบบคุณลูกค้าเลยทำไม่ได้ <laughs> แล้วตีน่าคุยแชทกับลูกค้าจำได้เลยว่า คุยแล้วก็ทะเลาะเขาอีกนะมีอยู่ครั้งหนึ่งตีน่าขายหนังสือเสียงใช่ป่ะขายหนังสือเสียง1,200นะเป็นหนังสือเสียงภาษาอังกฤษแล้วก็มีแบบหนังสืออย่างดีมีแบบซีดีด้วยนะตอนนั้นแบบเป็นซีดีแบบคนยังฟังซีดีอะซีดีเปิดฟังแล้วก็มีหนังสือแบบฝึกหัดนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย1,200นะคะก็มีคนคนหนึ่งไว้ทักมานะคะเขาก็ทักมาถามว่าทำไมขายแพงจังคะ เขาก็ทักมาทำไมขายแพงจังคะนะคะซึ่งตีน่าก็ไม่รู้จะตอบยังไงตีน่าก็แบบว่าแล้วจะให้เราตอบว่าอะไรวะตีน่าก็เลยตอบไปว่าอะไรรู้ไหมตีน่าเลยตอบไปว่าแล้วแต่จะคิดค่ะ แล้วตอบอย่างนั้นเลยแล้วแต่จะคิดค่ะแล้วแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละโอ้ลูกค้าโวยวายเลยทำไมตอบนี่คะนู่นนั่นนี่แล้วในใจก็ยังงงอยู่นะแล้วเราผิดตรงไหนวะอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ลืมไปว่าอะไรว่าเวลาที่เราคุยแชทอะมันไม่มีน้ำเสียงคือลูกค้าเขาอาจจะคิดเราว่าเราตอบว่าแล้วแต่จะคิดค่ะอะไรอย่างงี้ก็ได้แบบหาเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ในใจอะเสียงในหัวใช่ปะเสียงในหัวคืออะไรแล้วแต่จะคิดนะพี่คือพี่คิดว่ามันแพงมันก็แพงพี่คิดว่ามันถูกมันก็ถูกอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยพี่อะไรเงี้ยคือน้ำเสียงเราคือแบบเนี้ยแต่ว่าพอเราพิมพ์แชทไปมาแม่งไม่ได้เจ๊ก็รู้เลยว่าเราไม่ใช่แนวนี้ว่าเราไม่ใช่สาย customer service เราไม่ใช่สายตื้อไม่ใช่สายง้อบางทีลูกค้าถามมากๆก็หงุดหงิดอีก <laughs> ไม่อย่างนี้ไม่อยากขายอีก <laughs> อะไรเงี้ยเราไม่ใช่สายนี้เลยจ้างเหรอจ้างน้องแอดมินพอจ้างแล้วแบบโอ้โหชีวิตดีมีความสุขนะเพราะบางทีเราก็เห็นเลยอะว่าเฮ้ยน้องเขาใจเย็นจริงๆว่ะน้องเขาแบบเฮ้ยค่อยๆคุยกับลูกค้าคือบางสิ่งบางอย่างเรารู้สึกว่ามันเป็นประเด็นแต่น้องก็สามารถที่แบบคุยได้จนแบบมันไม่เป็นประเด็นแล้วทุกอย่างก็ soft หรืออะไรเงี้ยคือแบบ แม่งไม่ใช่งานเราจริงๆว่ะงาน customer service อะไรเงี้ยแต่ก็รู้เลยอันนั้นน่ะคือสิ่งที่แบบทุ่นแรงตีน่าได้มากๆเลยในตอนแรกนะคะเพราะนั้นหนึ่งก็คืออะไรก็คือแอดมินนะคะแล้วก็บางคนก็เคยจ้างแอดมินใช่ไหมแล้วก็จะแบบไอ้นี่แบบถ้าแอดมินตอบช้าแอดมินไม่ตอบอะไรเงี้ยเราหงุดหงิดแล้วเราก็เลยเข้าไปตอบเองใช่ป่ะก็อย่าไปจ้างพวกแอดมินที่ตอบช้าคือตีน่ามีกฎเหล็กเลยเนาะของบริษัทตีน่าถ้าสมมติว่าตอบลูกค้าช้าเกิน15นาที3ครั้งก็คือออกจากทีมเลยคือเวลาคือเรื่องที่สำคัญเวลาคือเรื่องที่ไอ้นี่ที่ sensitive ที่สุดในงานแอดมินเนาะถ้าสมมติว่าภายใน15นาทีตอบเกิน15นาทีใช่ไหม3ครั้งก็คือโดนออกจากทีมเพราะนั้นทุกคนก็จะรู้เขาก็จะ standby เพราะนั้นก็จะไม่ต้องมีปัญหาว่าแบบอยากที่จะเข้าไปตอบก่อนอยากที่อะไรเงี้ยเต้ก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปนะคะคนที่2ที่น่าจ้างคืออะไรคือบัญชีเพราะว่าเต้ทำไม่ได้จริงๆแบบว่า มันแบบ กฎเรื่องของกฎหมายใช่ไหมเรื่องของการยื่นภาษีหรืออะไรเงี้ยแล้วภาษาที่เขาใช้ในการเขียนกฎหมายอ่ะภาษาที่ใช้แบบในเอกสารภาษีหรืออะไรก็แล้วแต่แม่งเป็นภาษาแบบภาษาพ่อขุนรามคำแหงอ่ะแม่งคือแบบบ้าบอคอแตกพงกดพอพอพออะไรของมันก็ไม่รู้หลายพอเหลือเกินซึ่งเราก็แบบโอ้โหมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยมีพนักงานอยู่ประมาณเท่าไหร่ 3-4 คนใช่ไหมแต่นั่งทำบัญชีนั่งทำแม่งทั้งวันซึ่งที่เราก็คิดเลยอะว่าไอ้ทั้งวันที่เราทำบัญชีเนี่ยเราสามารถทำคอนเทนต์ไปได้ละ8คลิปเนี่ย เราก็ไปเอาโฟกัสไอ้ตรงที่มันทำเงินจริงๆดีกว่าเราไม่ไปโฟกัสกับอะไรตรงนี้แล้วมันไม่ใช่แบบตีน่าไม่ใช่คนที่แบบละเอียดเรื่องตัวเลขอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราไม่ชอบไปตามเอกสารนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยจ้างพนักงานบัญชีไปจบเขา take care ทุกอย่างตามบัญชีตามบิลจากนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยไปให้เขาไปตามแล้วก็สุดท้ายก็ส่งเอกสารทั้งหมดให้สำนักงานบัญชีแล้วก็จะยื่นภาษีจบๆไปนะคะเพราะนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันก็ช่วยไอ้นี่เหมือนกันช่วยทุ่นแรงตีน่าเหมือนกันเพราะว่าเป็นสิ่งที่ตีน่าไม่ได้นี่เนาะไม่ได้ละเอียดไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้ชอบด้วยถ้าใครชอบตัวเลขทำเองอะไรเงี้ยก็ทำเองได้เลยแต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ตีน่าแบบว่าเอ้ย ไม่ได้ว่ะไม่ได้นะคะแล้วก็หน้าที่ต่อไปใช่ไหมเพราะตีน่ามี น้องแอดมินมีพนักงานบัญชีอันต่อไปเลยที่ตำแหน่งต่อไปที่ตีน่ามีก็คือคนตัดต่อนะคนตัดต่อคนทำคลิปคนทำกราฟิกหรืออะไรเงี้ยคือตีน่าสามารถที่จะทำได้โอเคในระดับนึงแต่คือไม่ได้แบบสวยเลิศหรืออะไรขนาดนี้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่นี่เลยเป็นอันที่ตีน่ากังวลเลยเพราะว่า ไม่รู้ว่าอันอื่นๆน่ะบางคนอาจจะเป็นแบบนี้คือเรากลัวว่าถ้าเราจ้างคนอื่นมาเรากลัวว่าเขาจะทำได้ไม่ดีเหมือนกับตัวเราเองใช่ไหมเหมือนกับตอนถ้าสมมติใครเก่งบัญชีเงี้ยแล้วเราจะจ้างพนักงานบัญชีเราก็อาจจะคิดแบบนี้ว่าเฮ้ยแล้วถ้าเขาทำไม่ดีเขาทำไม่เก่งแล้วถ้าเขาไม่ละเอียดเขาพลาดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็จะกลัวในการจ้างของตีน่าไม่มีเลยในเรื่องของบัญชีเพราะบัญชีแม่งไม่รู้ดอยอะไรเลย ติน่าจำได้เล่านอกเรื่องนิดนึงตอนที่ติน่าสัมภาษณ์พนักงานบัญชีใช่ป่ะติน่าสัมภาษณ์2คนมี2คนที่เขามาเข้ามาสมัครใช่ไหมคนแรกอะติน่าจำไม่ได้แล้วว่าคุยอะไรกันเขาอะไรพูดอะไรของเขาไม่รู้แต่ไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ติน่าก็เลยไม่ได้อะไรแต่คนที่2เนี่ยคนที่จ้างมานะคะแล้วก็ทำงานกับติน่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็หลายปีแล้ว 5-6 ปีแล้วนะคะ ติน่าจำได้เลยว่าเขาถามคำถามติน่าเขาถามว่าคุณติน่ามีอันนั้นไหมคะมีอันนู้นไหมคะมีอันนี้ไหมคะมีอันนั้นไหมคะแล้วทุกอย่างที่เขาถามนะติน่าไม่รู้เรื่องเลยมีอะไรวะมันต้องมีเหรอมันต้องไอ้นี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยคือไม่รู้เรื่องหน่อยอะไรเลยเราก็รู้แล้วว่าเวลาเราจ้างอ่ะ จ้างคนที่เก่งกว่าเรามาดีกว่าใช่ไหมเพราะว่าถ้าจ้างคนที่แบบมันไม่เก่งไอเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะแล้วบริษัทเรามันจะรอดไปได้ไงวะจะจ้างคนที่เก่งกว่าเราไปเลยใช่ไหมจ้างเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าพูดไม่รู้เรื่องบอกอะไรทำอะไรก็ไม่รู้จ้างคนนี้เลยนะคะแล้วเป็นการตัดสินใจที่ดีมากนะบอกเลยนะแล้วก็ <laughs> พอมาน้องตัดต่อใช่ป่ะคือตอนแรกอะเตี้ยทำเองใช่ป่ะ แล้วเตี้ยคิดว่าแบบเฮ้ยเราก็ทำดีระดับหนึ่งแล้วถ้าจ้างมาแล้วเขาทำไม่ดีล่ะแล้วถ้าเขาโน่นนั่นนี่ล่ะอะไรเงี้ยก็กังวลใช่ไหมก็ลองให้ก็วิธีการก็คือ test งานก็ได้ก็คือลองให้เขาตัดดูก่อนคลิป2คลิปอะไรเงี้ยเราชอบเราก็ไปต่อถ้าเราไม่ชอบเราก็จ้างคนอื่นหาคนอื่นหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมพอจ้างเท่านั้นแหละอ้าวตายแล้วคนอื่นเขาตัดดีกว่าเราประมาณ8เท่า <laughs> ก็ให้คนอื่นก็จ้างคนอื่นดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เริ่มไปนี่เราก็เริ่มรู้ตัวละแล้วก็ค่อยขยายทีมไปเรื่อยนะคะสำหรับตัวติน่าเนี่ยติน่าว่างานที่ยากที่สุดนะที่จ้างยากที่สุดนะคือคนช่วยทำการตลาดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าธุรกิจอ่ะมันจะมีอยู่2อย่างเท่านั้นแหละคือในส่วนของอะไรในส่วนของ delivery ก็คือส่วนของการทำสินค้าการจัดส่งสินค้าการดูแลลูกค้าตรงเนี้ยคือเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่โฟกัสเช่นถ้าสมมุติว่าเราเป็นช่างตัดผมเราเปิดร้านเราก็ต้องให้แน่ใจว่าลูกค้าเข้ามาสระผมตัดผมเก็บเงินเช็คบิลนู่นนั่นนี่เพื่อที่บริษัทมันจะรันไปได้ใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้มีลูกค้าเข้ามามันก็คืออะไรมันก็คือต้องมีในเรื่องของการตลาดเข้ามาด้วยคนที่ เป็นนี่เนาะคนที่เป็นมหาเศรษฐีส่วนใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขารันบริษัทเก่งๆเนี่ยบางทีเก่งแค่การตลาดอย่างเดียวเลยนะส่วน delivery เนี่ยเอาจริงๆมันหาคนที่ทำแบบเราได้มันหาคนมาแทนได้หรือเรา train เขาก็ได้เช่นเราเป็นช่างเราอยากที่จะได้ช่างที่เก่งๆช่างที่เก่งๆอาจจะไม่มาทำงานให้เราแต่เราสามารถที่จะ train คนนึงให้เก่งขึ้นมาได้ใช่ไหมมันก็ทำให้ธุรกิจเรา run ไปได้ใช่ไหมแต่เรื่องของการตลาดหาคนเก่งยากมากเพราะว่าอย่างนี้เราพูดกันง่ายๆอ่ะสมมติเราจะจ้างเอเจนซี่ทำการตลาดใช่ป่ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเอเจนซี่ไหนดีหรือไม่ดี ง่ายๆเลยนะเอเจนซี่การตลาดที่ดีนะเขาจะไม่รับเงินเป็นรายเดือนมันจะไม่แบบว่าไอเนี่ยมันจะไม่แบบโอเคจ้างเราเป็นเอเจนซี่เราคิดตังค์เดือนละ 30,000 แล้วเราทำการตลาดให้ใช่ไหมเพราะว่าคนที่เขาทำการตลาดเก่งอ่ะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเขาทำแล้วทำได้ดีอ่ะมันจะสามารถที่จะขายได้ดีมากยิ่งขึ้นขนาดไหนแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมติเขารู้ว่าเฮ้ยถ้าเขาทำการตลาดให้แบรนด์นี้สามารถที่จะสร้างเงินได้10 ล้านเรื่องอะไรจะเอาแค่ 30,000 เรื่องเราจะเอาแค่เดือนละ 30,000 เรื่องอะไรจะเอาแค่ปีละ 360,000 ถ้าคุณได้เป็น10 ล้านเราก็ควรที่จะได้ค่าตอบแทนที่แบบเฮ้ยมันคือการตลาดของเราที่เราสามารถที่จะช่วยเขาได้ถูกต้องปะเพราะนั้นเนี่ยพวกเอเจนซี่การตลาดที่เก่งๆแบบไอ้นี่จริงๆชำนาญจริงๆเนี่ยก็จะทำไมก็จะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์จากยอดขายเปอร์เซ็นต์จากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะชาร์จตามนั้นเพราะเขารู้ว่าเขามีความสามารถ หรือไม่งั้นเขาก็ทำไมเขาก็ไปทำให้ตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการตลาดที่เก่งส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของกิจการที่เก่งๆแล้วก็ทำการตลาดให้ตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักการตลาดเนี่ยจะค่อนข้างหายาก นักขายหาง่ายกว่ามากติน่าบอกเลยนักขายหาง่ายกว่ามาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ train ได้ง่ายกว่ามาก แต่ว่านักการตลาดเนี่ยจะต้องไอ้นี่เนาะใช้เวลาในการคลุกคลีกับลูกค้ารู้ตัวบริษัทเรารู้ที่มาที่ไปรู้ story นู่นนั่นนี่แล้วก็อะไรแล้วก็ต้องมีทักษะในการอะไรในการทำคอนเทนต์ในการทำโซเชียลมีเดียต่างๆหรืออะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยนักการตลาดจะค่อนข้างที่จะหายากนะคะอย่างที่น่าทำการตลาดเองเนาะอาจจะมีจ้างน้องผู้ช่วยบ้างเป็นช่วงๆหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เจอใครที่แบบไอเนี่ย ดีอัจฉริยะหรืออะไรเงี้ยถ้าแบบดีอัจฉริยะไปเลยหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นคู่แข่งกับติน่าซะมากกว่า <laughs> ซึ่งเขาถ้าเก่งก็เก่งพอๆกันเขาก็เป็นคู่แข่งเราใช่ไหมเขาไม่เป็นลูกน้องเราหรอกเขาก็เป็นคู่แข่งเราไปแล้วใช่ไหมก็เออมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะถ้าลูกน้องคนที่ทำการตลาดเก่งพอๆกันกับเราใช่ไหม ถ้ามันมีจริงเขาก็คือคู่แข่งเราอ่ะเขาไม่เป็นลูกน้องเราหรอกใช่ไหมมันก็เป็นแบบนั้นจริงอ่ะก็ไอ้นี่เนาะก็ต้องดูไปค่อยๆขยายไปนะคะเพราะนั้นก็ประมาณนี้วันนั้นลองดูค่อยๆเริ่มนะคะสำคัญคือเราต้องรู้ว่าเราควรที่จะใช้เวลาไปกับอะไร เราควรที่จะเก่งในเรื่องอะไร แล้วก็อะไรที่เราไม่เก่งก็ outsource ไปจ้างไปหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะทำธุรกิจได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เจน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครมีคำถามอะไรอื่นๆเนาะอยากรู้เกี่ยวกับการทำออนไลน์ การทำการตลาดธุรกิจการขยายทีมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวติน่าก็จะมาลงคลิปแบบนี้ให้อีกสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะไปละค่ะสวัสดีค่ะ